เขากำลังจะมัดฉาก
ออกมานั่ง
เนี่ย ยกกว้างตรงนี้ถ้ากลับไปไว้ตรงนั้นเบิดตาเนี่ย
ก้อนนี้
ไปตายอยู่
ก้อนหินเราก็เอาก้อน
ไม่ใช่แล้วมันพังก่อนเนี่ยนะ
ที่มวยทับไม่ใช่ มีใส่ยางใหญ่
หมอลำคือไม่เอาให้หน่อยสักหน่อยนึงครับเขาว่าจะเปิดประมาณ
ก็จะเปิดประมาณกัง ออกมานั่งแล้วมองเห็น
นี่นะครับ
พวกผู้สาวมาทำเพลง
มีทางเล่า
สากมา
ได้ไหมมาโอ้ย
โป่ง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 
ครับนี่แหละครับเขาช่วยกันครับเขาจะกางเวทีทำเรียกขวัญนาคนะครับ เขามีคนมาช่วยกางมีแม่ยายเต้นด้วย ครับ เขาช่วยกันหลายคนจริงๆครับ
บันไดมานี่ได้
นี่ครับ
จังมานี่
คุณหน้าโปยคุณยายโปยคุณยายเต๋าเขามาช่วยกันกลางอย่างดีเลยครับ นี่ครับ ครับ นี่นะครับ เขารวมตัวกันทำอย่างดีเลยครับมีแต่คนแก่ๆอายุนิดเดียวครับ
โอ้เดี๋ยวว่าคนแก่ๆว่ะ
ครับอันนี้คนหนุ่มครับนี่คนหนุ่มคนหนุ่มนั่งอยู่นี่ครับ ครับดูนะครับเขาจะกางผ้าม่านนะครับเนี่ย เพื่อจะทำสถานที่เรียกขวัญนาคนาคเก๋ายุทธสิทธิ์ยุทธศักดิ์เจริญนาค เขาจะทำเวทีคือบ้านของคุณแอ๋วครับเนี่ย ดูเขาทำดูครับ เขากำลังจะกางเวทีอย่างดีเลยครับ เขา ตั้งเวที หลังจากกินข้าวเสร็จเขาก็ช่วยกันทำงานก่อนวันที่10ต้องให้พร้อมครับสถานที่เขาเรียกการจัดสถานที่นะครับ
จับเตาเด้อ
ครับคนนี้ก็ตำอย่างเดียวครับเนี่ย ทำส้ม
แกงส้มแกงส้ม
แกงส้มมะละกอเพื่อที่จะให้ตาอ่องกับยายเพียรกับคุณแม่บัวช่างหล่อ ให้กินบุญกับลูกกับหลานนะครับเนี่ย ครับ
เดี๋ยวแกจะได้ดูลิเกเดี๋ยวผัวฉันจะ
มันไอ้ที่ห่วงก็ไม่ใช่อะไรครับมันจะหลุดหายนะครับ
ลิเกนี้มันเจ้าอย่างอื่นมาดูน่ะมันอยาก มันมีลิเกดู
ผัวฉันจริงจะแต่งตัวดีอยู่
เอาไอ้นาย
คอยดูเถอะนะ
นายเจาะตรงไหน ตรงหมัดตรงมือแกน่ะนะทางบนนู่นนะนาย
ครับนี่ครับคนมัดคนดึงคนนัด เห็นไหมครับเขากางฉากเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คนที่ทำคนที่ดูด้านนอกด้านในก็ สวยนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาเอาขาหนู
เขาเอาของนักๆมัดดึง
มีไหลมมันโป่งตีมา
เอาเหล็ก
ลวดก็ได้ เดี๋ยวไปเอาลวดมาขึง
เขาเอาก้อนหินมัดดึงตึงไว้ข้างล่างมันก็ห้อยแล้วห้อยตึง
มันนะกวนน้ำมันนะ
เขามัดติดไว้ห้อยตึงไว้ ครับ
เรามาดึงให้เดินไป
ครับสวัสดีครับ